ก็ไม่คิดว่าทุกวันนี้จะมาถึงจุดนี้นะ จุดที่ <laughs> อันนี้ special มากนะทุกคน เอาพูดตรงเลย ผมอินมากนะครับ ตั้งแต่เขาแสดงภาพยนตร์เรื่อง Friend Zone นะครับด้วยกัน หลังจากจบเรื่องนั้นผมคือผมอินคู่นี้มาก ผมอยากจะให้เขาประสบความสำเร็จนะครับทำคลิปนี้คือไม่ได้กดดันใครเลยนะ เพียงแต่ว่าถ้าคู่นี้ประสบความสำเร็จ ผมกรี๊ดลั่นบ้านอะ <laughs> เราก็ดีใจกับเขาด้วยไง เพราะว่าเราตามเชียร์เราก็อยากที่จะให้แบบว่าเฮ้ยในหนังมันประสบความสำเร็จอะชีวิตจริงมันก็ต้องได้แล้วเป้า ยังไง <laughs> นี่เป็นบทสัมภาษณ์เต็มๆของนายณภัทรนะครับ มาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง
สรุปแล้ว
สิ้นสุดจริงไหมคะหลังเรื่อง
กับใบเฟิร์นเป็นแฟนเกิดเป็นไงคะ
ครับ
<laughs>
ยังยังไม่ใช่คำตอบ ตอบแล้วอ่ะ
คือก่อนหน้านี้กระแสมันก็เริ่มมันก็เริ่มมาสักพักนึงแล้วแหละ แต่มันเริ่มแบบมีการถูกจุดประเด็นขึ้นมาแบบบูมเป็นพลุขึ้นมานะ ก็เพราะว่าการพูดคุยผ่านรายการของพี่หนุ่มกรรชัยนะครับ <laughs> ตัวเปิด <laughs> อะไร
โอเคก็ จริงๆ
ทำไมทำไม
เอ่อ จริงๆมันเพิ่งเริ่มครับมันเพิ่งเริ่มครับแต่ว่า เอาจริงๆผมก็ ก็รู้สึกรู้สึกมานานแต่ว่าไม่รู้จะทำยังไงดีก็เลยไปปรึกษาคุณหนุ่มกรรชัยครับ ว่า
เออปรึกษาว่าไงคะปรึกษาว่าไง
ปรึกษาถูกคนด้วยนะด้วย
ปรึกษาว่าพี่หนุ่มครับทำยังไงดีครับผมว่า ผมพยายามทำให้เขาเห็นแล้วว่าผมชอบเขาแต่ว่าเขาไม่เห็นผมสักที
<laughs>
ก็ ก็
ตื่นเต้นและเขินมาก
คือจริงๆที่ผ่านมามันคือเพื่อนจริงๆแหละครับตลอด สี่ห้า ปีที่เราอยู่ด้วยกันมาทุกคำพูดที่ที่มันออกมาเนี่ยก็เป็นตามนั้นจริงๆเราเป็นเพื่อนจริงๆแต่ ผมเริ่มตอนไหนผมก็ ไม่มั่นใจแต่ว่าเราเรา
เขามีความ
น่าจะหลังกลับจากมิลานแล้วมั้งครับที่เราเราเรามาคิดได้อยู่ดีก็คิดมาเฉยเลยว่า เออจริงๆความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่เนี่ยมันมันดีมากเลยครับแล้วก็รู้สึกว่าเออ มันเป็นความสัมพันธ์ที่พิเศษมากๆที่มันหาไม่ได้หาไม่ได้ที่ไหนบนโลกนี้ครับก็เลยรู้สึกว่า
วิเขาพยายาม
เออ
แบบ
ผมอยากให้คนนี้อยู่ในชีวิตผมแล้วก็อยากให้ผู้จัดการเขาเนี่ยอยู่ในชีวิตผมแบบไปเรื่อยๆอย่างนั้น
พยายามมี มีสติที่สุด อุ้ย
แต่เรื่องของเรื่องคือผมก็ผมก็
คือตื่นเต้นมากนะเนี่ย
ผมก็ รู้สึกว่าเออถ้า
มีความกล้าแล้วก็ตื่นเต้นมากนะพยายามแบบกดกดอยู่กดอยู่
สมมตินะครับสมมติอันนี้คือที่คิดว่าถ้าใบคบอีกคนหนึ่งณตอนนี้เขาคงจะคบนานนานแบบนานแน่เลย
พอน้ำเสียงเริ่มเบาลงเบาลง นี่คือมีสติมากนะ
ผมคงจะไม่มีโอกาสแล้วหรือเปล่าผมก็รู้สึกว่า
ตื่นเต้นนะใจข้างในแบบตุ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 บเลย
อยู่นิ่งๆไม่ได้แล้วแหละผมคงต้องแบบพูดอะไรในในความรู้สึกของผมที่มันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยให้เขาไปก็ประมาณนะครับพี่หนุ่มกรรชัยก็รับทราบมาตลอดแต่ผมก็ขอบขอบคุณแกนะครับที่
เอาจริงแอบปากสั่นนะแอบแอบปากสั่นนะ
ที่แก เบิกทางให้เป็นโอกาสของผมแล้วใช่ครับ
เปิดทางให้ มีโอกาสได้คุยกับเจ้าตัวหรือยังหมายถึงตัวใบเฟิร์นเอง
ได้บอกใบเฟิร์นหรือยังคะ
ความความรู้สึกของเราที่เราพูดมาเมื่อกี้อะ
ครับ พอพอพี่หนุ่มพูดอย่างนั้นผมก็เลยต้องรีบยกสายโทรหาใบเฟิร์นเลยครับ
เฮ้ย
ว่าเออ ใบทำอะไรอยู่ แล้วก็ก็บอกเขาไปเลยครับบอกไปเลยครับ
บอกว่าอะไรคะ
บอกว่า
อ่าบอกว่าผมชอบเขานะครับ
อ้า บ้า บ้าที่สุด โอ้ยใจเต้นใจเต้น
มันก็มันก็สบายใจก่อนอื่นคือต้องขอบคุณพี่หนุ่มเพราะว่าเป็นพี่ชายที่น่ารักของผมทำหน้าที่แบบที่ปรึกษาทุกอย่างที่ดีมาตลอดแล้วก็
อืม
แกเป็นคนที่แบบน่ารักและหวังดีกับทุกคนจริงๆอ่ะไม่ใช่แค่ผมอย่างเดียวทีนี้ ขอบคุณพี่หนุ่มกรรชัยมากๆเลยครับที่
เฮ้ย
เปิดโอกาสให้ผมนะเนาะแล้วก็
เอ๊ะ
คือความรู้สึกจริงๆมันก็มันก็พูดยากคือเอาจริงๆผมก็ มันมันก็เป็นเพื่อนกันมาโดยตลอดซึ่งผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่วิเศษมากตลอด สี่ห้า ปีมันก็ มีความหวังดีมีความจริงใจต่อกันซึ่งทุกอย่างที่เราพูดมาหลายๆคนก็คงได้เห็นจะเป็นเป็นเป็นแบบนั้นตามคำพูดทุกอย่างเลยแล้วก็ ก็นั่นแหละครับ ผมก็มารู้สึกว่ามันถึงเวลาที่ผมต้อง ไม่เป็นเพื่อนเขาแล้วครับผมเลยข้ามเส้นความเป็นเพื่อนไปเลยครับ
โอ้ย เย้
อะไรนะครับ จะเป็นอะไรผมไม่มั่นใจแต่ว่าตอนนี้ผมผมชอบเขาครับแล้วผมก็ให้เขารู้แล้วว่า
โอ้ย
ผมข้ามเส้นความเป็นเพื่อนเขาแล้วนะครับที่เหลือก็ ก็อยู่ที่เขาแล้วก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
จริงๆตอนที่โทรไปหาเฟิร์นตัดสินใจโทรไป
หูเริ่มแดงแล้วหูเริ่มแดงแล้ว
หรือว่าแบบใจสั่น
หูเริ่มแดงแล้ว
ใส่ตรองอะไร
ตื่นเต้นจัด
เอาจริงนะครับไม่ได้ใช้สมองเลยครับใช้ความรู้สึกล้วนๆ
เย้ เลยเหรอ เลยเหรอ
มัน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 เกิดขึ้นโดยธรรมชาติแล้วก็เร็วมากแต่ว่า อย่างที่บอกไปแบบ ทุกอย่างที่ผมทำผมก็มีแต่ความหวังดีเจตนาดีๆที่มีให้กับเขาอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่แค่เขาอาจจะดูไม่ออกหรือเปล่าว่าแบบเออเราเราชอบเขาอะไรก็เลยคิดว่า
เอ๊ะ จริงเหรอผู้หญิงจะจะดูไม่ออกเลยเหรอแบบจริงๆ
ดีที่ให้เขารู้จากปากเราดีกว่า
คือ
เหรอ
ดีกว่า
ย้อน
ทุกวันนี้ผมก็ยังสงสัยอยู่นะ
คือย้อนตลอดระยะเวลาเดินที่เขากันมาเขาเคยอะไรทำให้เขารู้สึกหรือเปล่า
แบบ ถ้าใครที่แสดงออกชัดมากในการดูแล take care เป็นห่วงเนี่ย
เออเราชอบเขานะอะไรเงี้ยแต่
จะดูไม่ออกเลยจริงๆเหรอวะ
มันก็เอาจริงผมก็จำไม่ได้ว่าทำอะไรไว้บ้าง
อย่างน้อยก็ต้องมีรู้สึกบ้างแหละว่าแบบเฮ้ย
เพราะว่าเราก็แบบเป็นเพื่อนเพื่อนคือเพื่อนจริงๆอย่างเงี้ยครับแต่ก็นั่นแหละครับพอเรามา
เอ๊ะ มากกว่าปกตินะอะไรอย่างเงี้ย นะใช่ไหม
ผ่านหลายๆอย่างมาสี่ห้าปีผมก็เลยรู้สึกว่ามันถึงเวลาที่ผมต้องเริ่มแล้วเพราะว่าผมรู้สึกว่า เอาจริงผมคิดมาตลอดว่าเขาคงแบบไม่ชอบคนอย่างเราหรอกอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
ครับ
ย
ได้แล้วที่เราสารภาพเราได้เจอเราได้เจอตัวกันบ้างหรือยัง
ก่อนทำจากจากวันนั้น ตัวจริงหรือยัง
ก็ก็มีมีมีโทรคุยครับมีโทร
ไม่เจอตัวเจอตัว
คือหมายถึงตัวจริงเจอเจอตัวกันต่อหน้าอะไร
เจอเจอตัวแล้วครับ ยังยังไม่ยังไม่มีโอกาสทำงานทำงานกันทั้งคู่เลยผมก็ถ่ายละครแคนทางช่องสามอยู่ครับนั่นแหละครับ
แสดงว่าเพิ่งเร็วๆนี้เองที่เราเพิ่งสารภาพ
ก็วันที่พี่หนุ่มออกอากาศครับผมก็เลยต้องรีบ
คือวันที่พี่หนุ่มหลุด
รีบโทรไป
อ่าตั้งแต่
ที่หนุ่มออกมาโพสแล้วเราก็
ตั้งแต่นั้นเลยตั้งแต่เริ่มจุดพลุเลย
จริงๆผมไม่อยากเรียกว่าหลุดโป๊นะผมกลับดีใจมากที่พี่หนุ่มทำอย่างนั้นนะแล้วก็
เรียกว่าเปิดทาง
เปิดทางให้ผมแล้วก็ขอบคุณพี่หนุ่มมากจริงๆเพราะว่า เขาคงรู้รับรู้ความรู้สึกที่ผมแบบอัดอั้นมา
นับจากปัจจุบันนี้ต่อไปความสัมพันธ์ของเราก็จะถูกจับตามากขึ้นเนี่ยเรากดดันไหมนายในการที่แบบว่าเออจะอะไรกับเขาจะเดินหน้าจีบเขาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่
ครับ อืม ครับ ผมพูดตรงๆนะครับผมเขินแล้วก็อายมาก
ความ ความ
<laughs> แต่ว่า
ความตื่นเต้นเริ่มค่อยๆเบาลงแล้วนะเห็นไหม
มันเป็นความรู้สึกที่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 ดีครับที่ที่เขาเขาได้รับรู้ครับแล้วก็
สีหูเริ่มเริ่มเริ่มแบบกลับมาเป็นปกติแล้วเพราะว่าเหมือนได้พูด
เอ่อ จริงๆผมก็แค่คิดว่าที่ที่ออกมาพูดเนี่ยเพราะว่าเราเราอยากให้เกียรติเขาแล้วก็รู้สึกว่าเราผมก็อยาก
สิ่งที่มันแบบอัดอั้นในใจออกไปหมดแล้วอะ เริ่มแบบ
treat เขาเป็นผู้หญิงน่ารักน่ารักคนหนึ่งตามแบบเอ่อตาม
คือเหมือนได้ระบายออกไปหมดแล้วอะได้พูดสิ่งที่ตัวเองมีทั้งหมดทั้งความรู้สึกออกไปหมดแล้วอะ
เหมือนคนทั่วไปครับได้ไปกินข้าวได้ไปอะไรได้แบบทำอะไรอย่างเปิดเผย ก็ก็คิดแค่นั้นครับเอาจริงๆอันนี้ผมถือว่าเป็น
นะน้ำ เสียงน้ำเสียงเริ่มพุ่งขึ้นเรื่อยๆนะ
เป็นก้าวแรกของผมครับที่ผมเริ่ม
ไม่เหมือนตอนแรกที่แบบจากเบาเอ้ยจากดังแล้วก็มาเบาตอนสารภาพ
ชัดซึ่งคำว่าเพื่อนแต่ว่าก้าวต่อไปเนี่ย ผมพูดตามตรงว่าผมไม่มั่นใจเลยว่าจะเป็นยังไง
พอสารภาพเสร็จปุ๊บก็เริ่มดังขึ้นดังขึ้นดังขึ้น
ก็ฝากฝากทุกคนเลยครับฝากช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกัน
นี่สังเกตจากภาษากายและน้ำเสียงนะ
ได้บอกได้บอกเขาไหมว่าจะพูดวันนี้ได้บอกเขาไหม
แล้วภาษากายที่แบบก่อนหน้านี้จะมีจับจมูกอย่างนี้ได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็มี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 พูดบ้างครับ ว่าเราเออเราเรามีงานนะครับ
ได้วิดีโอคอลหาเขาหรือยังคะได้แบบเห็นหน้าเขา
โอ๊ยผมปวดหัว
เอาปวดหัวจะจับท้องไอ้ไม่ใช่แล้วหรือเปล่า
เต็มมาที่เดียวกัน
แต่ปวดหัว
ผมก็เห็นเขาขำก็ยิ้มอย่างเดียวเลย
อ๋อเขาข่าวเขายิ้มอย่างเดียวฝั่งหนูน่ะยังไม่ได้ตอบอะไร
ก็ ไม่มั่นใจเหมือนกันครับฝากพี่ๆถามเขาด้วยกันเลยครับว่า
อุ้ย
มันจะจบเหมือนในหนัง Friend Zone ไหมคะ
อะไรนะครับ
คิดว่ามันจะจบเหมือนในหนัง Friend Zone
จบแบบในหนัง Friend Zone ไหม
อยากให้จบครับแต่ไม่รู้ว่าเป็นยังไง
อุ้ย
ไม่รู้ว่ายังไง
คุณแม่คุณแม่ดีใจไหมแม่แม่ก็เชียร์เยอะนะ
สารภาพแล้วเขาก็ ดูไม่มีแบบ
เขาก็ก็ไม่ได้ถึงขั้นดีใจอะไรแล้วก็ไม่ได้รู้สึกนิ่งเฉยอะไรผมว่าเขาเป็นคนอะไรที่แบบ
เขาเรียกว่า ไม่มีแววที่จะผิดหวังนะ
อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงอยู่กับสิ่งที่เราทำนะตรงนี้จริงๆครับผมก็เป็นคนอย่างนั้นเหมือนกันที่เวลาทำอะไรก็แล้วแต่ผมก็จะอยู่กับตรงเนี้ยอยู่กับตรงเนี้ยอยู่กับคนรอบข้างผมอย่างตอนนี้พี่ๆทุกคนผมก็รู้สึกว่าเออผมยังไม่ได้คิดถึงอนาคตอะไรแต่ว่าเราทำปัจจุบันทำทุกอย่างตรงนี้ให้ดีที่สุดดีกว่าเราจะได้ไม่ต้องมาเสียใจภายหลังว่าเฮ้ยตอนนั้นเราน่าจะทำอย่างนู้นทำอย่างนี้
ก็ยังยัง ก็ถือว่า happy กับสิ่งที่ตัวเองได้พูดไปได้ ได้พูดความรู้สึกตัวเองออกไปก็ นี่ไง
ก่อนหน้านี้เราเคยปรึกษาไหมหรือว่าบอกไหมหรือว่า
เพราะว่ามีทัศนคติแบบนี้มันเลยยังมี energy แล้วก็พลังบวกอยู่เฮ้ยนี่ดีมากเลยนะปรบมือสุดยอดเลยอะ
คนนี้
ไม่เคยพูดเลยครับ
ไม่เคยพูด
แต่ผมก็คิดว่าเขาน่าจะคนเป็นแม่เนาะสัญชาตญาณความเป็นแม่ก็น่าจะรู้ไม่งั้นก็คงไม่
แม่น่าจะรู้นะใช่
เฮ้ยแม่รู้อยู่แล้วแหละ
แต่แม่ก็เชียร์เยอะอยู่นะ
เอาเอาเบอร์แม่ผมไปถาม
<laughs> สัมภาษณ์แม่เลยดีกว่า
ที่จริง ระยะระยะเวลาตั้งแต่เราสนิทกับใบเฟิร์นมาแรงเชียร์จากคนข้างนอกก็แรงมากเหมือนกัน
โอ้ขอบคุณมาก
มีผลไหมกับความรู้สึกของเราว่าเขาเชียร์ให้เราเป็นแฟนกันมาตลอดเลย
อืม
อ่ะเออเออ
จริงๆขอบคุณขอบคุณมากๆเลยนะคือเราเราทำงานในวงการเวลาเราเวลาเราทำการแสดงหรืออะไรก็แล้วแต่พอเลิกการแสดงเราก็จะรู้สึกว่าเราทิ้งความรู้สึกการแสดงตรงอย่างตรงนั้นแล้วใบเฟิร์นก็เป็นคนที่สอนผมในเรื่องการแสดงในเรื่องงานในเรื่องชีวิตหลายๆอย่างเลยเขาก็เป็นคนที่น่ารักมากๆแล้วก็เป็นคนที่จิตใจดีต่อทุกคนที่เขาห่วงใยอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น
เราก็เชียร์กัน อืมใช่ใช่เป็นหน้าที่ ว้า อืม อืม
เอ่อมีผลไหมตอนตอนนั้นอาจจะยังไม่มีผลแต่ตอนนี้มีผลครับช่วยด้วย
<laughs> เชียร์
นั่นแหละ
เราถูกใจเขาตรงไหนนะอันไหนอันไหนที่ทำให้เรารู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้แหละคือคนที่ใช่สำหรับเรา
ผมช่วย ผมช่วยเชียร์
อืม
อืม
มันเยอะไปหมดเลยครับแต่มันก็ชอบก็มันก็ก็คือชอบอะครับแต่โดยรวมก็คือผมชอบเขาครับแต่ไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ชอบคือเขาเป็นคนที่ที่ห่วงความรู้สึกทุกคน
นิยามคนที่ใช่สำหรับเขา อ่าแคร์ความรู้สึกของทุกคน
ยกเว้นความความรู้สึกของตัวเอง อาจจะมองข้ามไปอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาช่วยดูแล
อ๋อ เลยเหรอ <laughs> บ้าบอที่สุดตายแล้วฉันเขินมากเลยก่อนอื่นผมขอชื่นชมชื่นชมที่เขาค่อนข้างมีความกล้ามากนะในการที่พูดออกมาตรงๆแบบนี้ในพื้นที่สื่อด้วยมันไม่ใช่การพูดกับเพื่อนนะมันไม่ใช่พูดกับใบเฟิร์นสองคนนะแต่มันคือแบบว่าพื้นที่สื่อคนวงกว้างมากๆแล้วก็พูดแบบเหมือนฝาก message ไปบอกอีกทีนึงอ่ะเป็นคนที่มีความกล้าแล้วก็มีความเป็นสุภาพบุรุษมากที่อย่างน้อยเคารพ หัวใจตัวเองแล้วก็พูดออกมาตรงๆด้วยความรู้สึกที่เราซื่อสัตย์กับใจตัวเองซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองแล้วก็บอกกับฝ่ายตรงข้ามแบบตรงๆอ่ะอันนี้คือแมนมากสุภาพบุรุษมากอันนี้ชื่นชอบแล้วก็ชื่นชมแล้วก็เป็นคนที่แสดงออกได้แบบชัดเจนนะว่าเขามีความรู้สึกแบบนั้นจริงๆอ่ะมันมันไม่ใช่การเฟกมันไม่ใช่การที่แบบทำกระแสขึ้นมาอะไรอ่ะไม่มันคือความรู้สึกแบบจริงๆตรงๆถ้าลองจับจากน้ำเสียงตอนแรกเขาจะมีความสั่นในน้ำเสียงเบาๆแล้วก็แอบมีปากสั่นเบาๆไม่รู้ทุกคนสังเกตเห็นหรือเปล่าแต่สัมผัสได้ว่าตัวสั่นกล้ามเนื้อมันเกร็งกล้ามเนื้อมันเกร็งแล้วเสียงมันจะเริ่มสั่นเองแล้วเขาก็พยายามกดความรู้สึกตื่นเต้นเนี้ยแล้วก็พยายามมีสติกับการพูดแต่ละคำออกไปเพราะมันมีผลมากนะแล้วก็ความกดดันจากพี่ๆนักข่าวอะเนาะทีนี้อย่างที่บอกเราไม่สามารถปฏิเสธร่างกายได้ทุกอย่างมันสื่อสารผ่านร่างกายผ่านภาษากายหมดเวลาเขาจะพูดก็จะแบบมีปัดจมูกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วหูก็เริ่มแดงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เริ่มแดงพื้นมันเริ่มตื่นเต้นต่างๆนานาแล้วพอหลังจากพูดเสร็จสัมภาษณ์เสร็จหลังจากพูดความรู้สึกที่มันอัดอั้นในใจอะถ้าแบบสมัยมัธยมเราก็ลองนึกนึกภาพแบบยืนตะโกนสารภาพรักกับสาวอยู่หน้าเสาธงอย่างเงี้ยแล้วก็มีคนยืนมองเต็มไปหมดหรือแบบตะโกนขึ้นอาคารสูงๆมากแล้วเตรียมของขวัญอะไรให้ที่แบบอยู่ข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยมันเป็น feel แบบนั้นเลยนะสายตาทุกอย่างมันจับจ้องแล้วมันมีความตื่นเต้นด้วยความที่เราก็ไม่รู้ด้วยว่าฝ่ายตรงข้ามเขาจะปฏิบัติยังไงอ่ะเออแต่ feedback ออกมาเนี่ยแม้จะยังไม่ได้คำตอบแต่มัน feedback ในทางบวกไงก็เป็นพลังใจที่ดีในการเพิ่ม energy ที่ดีให้กับตัวเองด้วยก็เลยสัมภาษณ์ออกมาในทางพลังงานบวกมากเราดูเราก็เลยได้รับ energy นั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งที่นายแชร์มาอีกมุมหนึ่งคือเป็นทัศนคติในมุมมองของความรักที่ดีมากเลยนะเราได้ตัดสินใจทำในสิ่งที่เรารู้สึกจริงๆอันนี้คือเคารพในหัวใจตัวเองอะไม่โกหกไม่หลอกใจตัวเองอะไม่หลอกความรู้สึกตัวเองอะรู้สึกอะไรก็อยากจะทำแบบนั้นแล้วก็อยากจะพูดแบบนั้นสารภาพกับเขาแบบนั้นและเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยเขามองย้อนกลับมาเขาจะได้รู้สึกว่าไม่เสียดายกับสิ่งที่เขาได้ทำลงไปจะได้รู้สึกว่าเขาไม่เสียดายโอกาสที่เขาได้คว้าไว้นี่คือเป็นมุมมองที่ดีมากแบบมากๆเลยมันก็เลยเป็น energy บวกอะต่อให้จะสมหวังหรือว่าจะผิดหวังแน่นอนแหละผิดหวังมันอาจจะแบบมีความเสียใจแต่เขาไม่เสียดายกับสิ่งที่เขาได้ทำลงไปเพราะมันคือความรู้สึกของเขาจริงๆแต่ถ้าไม่ทำเลยไม่พูดเลยนี่แหละมันจะทั้งเสียดายและเสียใจและเสียโอกาสเห็นไหมอย่างน้อยเราเลือกทำไปแล้วได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ไม่เสียใจไอ้เชียร์นะเชียร์นะ <laughs> เขินมาก อ่ะตอนนี้นะผมเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะเชียร์ให้เขาประสบความสำเร็จแหละกับความรักในครั้งนี้ แล้วก็มารอดูกันว่าฝ่ายหญิงนั้นเนี่ยจะมีทีท่ายังไงแล้วก็ จะรับความรู้สึกนี้เมื่อไหร่ และจะตกลงยังไง <laughs> ไปแล้ว บ๊ายบาย <laughs>